ฮัลโหล สายการบินร้อยเอ็ดเขมรยินดีให้บริการจ้ะ อ๋อเที่ยวบินบักค่ะ ตอนเช้าหรือตอนแลงค่ะ อ๋อตอนเช้าเนาะค่ะเนาะไปกับไผแน่ค่ะ อ๋อผัวกับเมียเนาะค่ะ ค่ะไผอีกค่ะอ๋อลูกคนหนึ่งค่ะเป็นสามที่นางเนาะค่ะฮะเพิ่มไผค่ะ อ๋อผัวน้อยอีกคนหนึ่งเอ้ยกะหรี่เนาะเจ้าเนาะเอ้ยหีเขี้ยวได้แม่มึงคัก เอาบอค่ะบอค่ะบ่ได้เว้าลูกว่าลูกค้าค่ะ ไผอีกค่ะ ฮะ เมียน้อยผัว โอ้ยขอบคุณมือตัวจะเป็นสนุกแดกเนาะค่ะมันสนุกสีกันเนาะ โอ้ยบอค่ะค่ะบอค่ะนึกว่าสตรอเบอรี่อันภาคใต้แซ่บดี ค่ะ ไม่ยังอีกคะ เนี่ยสิแตกเลยค่ะ สิแตกตอนไปบินนี่ค่ะ เอาอย่างคะ ปลาแดกบอง ปลาแดกบองเนาะค่ะเนาะปลาแดกบองจักทีค่ะ สองทีค่ะ ฮะ เพิ่มอีกเพิ่มไผค่ะ ปูกับยาผัวโอ้ค่ะจะไม่เรื่องหมาเนาะอีปอบเอ้ย เอาบอค่ะบ่ได้ด่าค่ะบ่ได้ด่าปอบค่ะ บอค่ะบอกว่านอากาศหนาวนี่ปอบอาจสิออกหลายเนาะค่ะเนาะก็เตรียมผ้าห่มไปนำ เอาค่ะเตรียมแบตหรอค่ะซาดแบตแป๊บ ค่ะ แมนค่ะพวกยาหม่องไปนำเด้อค่ะเด้อ ห้ามใส่กางเกงขาสั้นจำจิ้มนะคะ แมนค่ะโอเคนะคะเนาะ 3,560 บาทค่ะ ค่ะชำระได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะเกตโมลีเทรัตนโสพลมหาวรวิหารนาสาเกตนครบัชนีกรการศรีป่าบดินเดชายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคอีหามึงเอ้ยพอกัน